แบตใหญ่กว่าลื่นไหลได้ทั้งวัน ตัวนี้แบต ห้าพันสองร้อย มิลลิแอมป์ราคาเปิดตัวอยู่ที่ สามพันสี่ร้อยเก้าสิบเก้า บาท โอ้โห ถือว่าเป็นราคาที่ดีเลยนะ นี่คือมือถือ Honor ที่ราคาต่ำกว่า สามพันห้าร้อย นะทุกคน โอ้โห ดูสิ สเปคนี่ถือว่าใช้ได้เลยนะ Honor X ห้า Plus รอม หกสิบสี่ กิก แรม สี่ กิก สีที่ผมได้มาคือสีเขียว Cyan Lake สำหรับสีที่วางจำหน่ายก็จะมีอยู่ สอง สี สีเขียว Cyan Lake แล้วก็สีดำ Midnight Black แกะกล่องดูนะครับ นี่ดูพร้อมกันเลยนะ อ่า หยิบออกมา โอ้โห เป็นไง สวยไหม นี่คือสีเขียว Cyan Lake ตัวนี้แบต ห้าพันสองร้อย มิลลิแอมป์โอ้โห แบตเยอะนะ กล้องหลังคู่ กล้องหลักความละเอียด ห้าสิบ ล้านพิกเซล refresh rate เก้าสิบ เฮิรตซ์ สามารถเพิ่มเมมได้สูงสุด หนึ่ง เทราไบต์ มาดูในกล่องนะครับ อุปกรณ์ในกล่องก็จะมีเข็มจิ้มซิม Quick Start Guide เคสซิลิโคน เดี๋ยวลองใส่เลย นี่ ใส่เคสแล้วหน้าตาก็จะเป็นแบบนี้นะครับ ดูที่โมดูลกล้องนะ ก็ดูไม่ยื่นนะ แหม ดูสวยเลย จุดอื่นๆก็พอดีนะครับ สำหรับอะแดปเตอร์ตัวนี้จ่ายไฟสูงสุดอยู่ที่ สิบ วัตต์ และนี่ก็เป็นสายชาร์จ Type C ด้านหนึ่งจะเป็น ยู เอส บี A อีกด้านก็จะเป็น ยู เอส บี C ความยาวของสายก็จะอยู่ที่ หนึ่ง เมตร สำหรับอุปกรณ์ในกล่องก็จะมีอยู่ตามนี้ มาดูที่รอบๆของตัวเครื่องนะครับ ในส่วนของกล้องหลังก็จะมีอยู่ สอง ตัว กล้องหลักความละเอียดอยู่ที่ ห้าสิบ ล้านพิกเซล มีเลนส์ depth ความละเอียด สอง ล้านพิกเซล ตรงนี้จะเป็นไฟแฟลช มาดูที่ด้านหน้านะครับ ตัวนี้ขนาดหน้าจอ หกจุดห้าหก นิ้ว แกะดูเลยนะ กล้องหน้าความละเอียด ห้า ล้านพิกเซล เป็นทรงหยดน้ำนะครับ ในส่วนของหน้าจอมีติดฟิล์มกันรอยมาให้จากโรงงาน มาดูที่ด้านข้างของตัวเครื่องจะมีปุ่มเพิ่มเสียงลดเสียง ปุ่มปิดเปิดเครื่องเป็นปุ่มสแกนนิ้วไปในตัว นี่ปุ่มสแกนนิ้วด้านข้างนะ ราคาไม่ถึง สี่พัน นี่ได้สแกนนิ้วด้านข้างกันแล้วนะ ที่ด้านซ้ายจะไม่มีอะไร มาดูที่ด้านบน ที่ด้านบนก็จะมีไมค์ตัดเสียง ถาดใส่ซิม ถาดใส่ซิมก็จะเป็นแบบไฮบริดนะครับ สามารถใส่ซิมได้ สอง ซิม รองรับ สี่จี ทั้ง สอง ซิม แล้วก็ใส่เมมเพิ่มได้ ในส่วนของเมมสามารถใส่ได้ความจุสูงสุด หนึ่ง เทราไบต์เลยนะ เวลาที่เราใส่ซิมก็จะใส่แบบนี้ ถ้าใส่ หนึ่ง เมมกับอีก หนึ่ง ซิมก็จะเป็นแบบนี้ มาที่ด้านล่างของตัวเครื่องก็จะมีช่องเสียบหูฟังแจ็คขนาด สามจุดห้า ไมค์ ช่องเสียบสายชาร์จ Type C ลำโพง รุ่นนี้ลำโพงจะมีอยู่ หนึ่ง ตัว ตอนนี้ผมติดตั้งและโหลดแอปเรียบร้อยแล้วนะครับ แอปธนาคารต่างๆ หรือว่าแอปดูหนังฟังเพลง สามารถใช้งานได้ตามปกติเลยนะครับ รุ่นนี้ Google Service ใช้งานได้ หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ ไม่มีปัญหาแน่นอน แล้วก็ไม่ต้องกลัวว่า Honor จะโดนแบนนะครับ ทางแบรนด์เขาแจ้งมาว่า Honor ได้ออกจากหัวเว่ยแล้ว หนึ่งร้อย ร้อยเปอร์เซ็นต์ ยังไงก็ไม่โดนแบนนะครับ สามารถใช้งานได้กันตามปกติเลย มาดูที่การตั้งค่า รุ่นนี้สามารถปรับ refresh rate ได้ถึง เก้าสิบ เฮิรตซ์ นี่ เดี๋ยวผมจะตั้งตามนี้เลยนะ มาที่เกี่ยวกับโทรศัพท์ Magic โอ เอส เวอร์ชัน เจ็ดจุดหนึ่ง Android เวอร์ชัน สิบสาม Android สิบสาม นะครับ โปรเซสเซอร์ของรุ่นนี้ MediaTek Helio จี สามสิบหก แรมของตัวเครื่อง สี่ กิก และมี Honor RAM Turbo ให้อีกนะครับ ในส่วนของแรมเสริมเราไม่สามารถเพิ่มหรือว่ากดปิดได้ อันนี้เขา fix มาให้เราเลยนะครับ รอมความจุ หกสิบสี่ กิก ตอนนี้ผมติดตั้งแอปต่างๆ นานารวมทั้งเกมด้วยก็ยังเหลือนะ ความละเอียดของหน้าจอ หนึ่งพันหกร้อยสิบสอง คูณ เจ็ดร้อยยี่สิบ เอช ดี Plus ตัวนี้รองรับ Wi-Fi สองจุดสี่ กิกะเฮิรตซ์ และ ห้า กิกะเฮิรตซ์ จากที่ดูสัญญาณนี่ถือว่ารับได้ไกลเลยนะ มาดูในส่วนของโซเชียล ตัวนี้ refresh rate อยู่ที่ เก้าสิบ เฮิรตซ์ ก็ใช้ได้นะ ดูสิ ลื่นนะครับ นี่ขนาดเป็นรุ่นเล็กนะ รุ่นเล็กนะครับ โอ้โห ยังลื่นขนาดนี้ ดูสิ ใครที่เน้นใช้งานโซเชียลนี่ผมว่าไม่มีปัญหานะ เล่นได้แบบปกติเลย มาดูที่ TikTok
กระต่ายกับเต่า ทำอะไร
ก็สบายนะครับ อย่างที่ผมบอกไม่มีปัญหานะ คราวนี้มาดูในส่วนของหน้าต่างลอยนะครับ หน้าต่างลอยกดที่ตรงนี้นะ เห็นไหม ถ้าอันไหนไม่มีคือกดไม่ได้นะครับ เดี๋ยวผมลอง TikTok ดู หน้าต่างลอยขยับได้ ย่อได้ เล็กได้ ใหญ่ได้ ดูต่อได้ ดูสิ ดูจอเล็กได้นะทุกคน ขยายได้ ซ่อนได้ จุ๊บ นี่ซ่อน ยู ไอ เขาทำมาดีนะ ดูสวยด้วย ดูฟึบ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 ดูนะครับ นี่มี sidebar ด้วยทุกคน กดเพิ่มแอปได้ อะไรประมาณนี้ วิธีที่จะเข้ามาเปลี่ยน wallpaper นะครับ นี่แบบนี้ ดูนะ wallpaper ก็จะมี wallpaper ให้เราเลือกนะครับ แล้วแต่เราจะปรับเปลี่ยนนะ เดี๋ยวลองดูอันแรกนะครับ จะเลื่อนซ้ายขวา อันนี้ก็จะดูมีมิติหน่อย อันนี้เหมือนบีบ ปิ๊บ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  อันนี้หมุนเป็นกล่อง <laughs> นะ แล้วแต่ความชอบนะ ผมว่า เฮ้ย หมุนเป็นกล่องมันก็ดู smooth ดีนะ หน้าจอหลักนี่สามารถปรับเปลี่ยนได้นะครับ สามารถเปลี่ยนไอคอนได้ถึง ห้าคูณหก ห้าคูณหก นี้ไอคอนก็จะดูขนาดเล็กเลยนะ เดี๋ยวผมจะลองให้ดู ไอคอน ห้าคูณหก นะครับ ใช้ได้ไหม คราวนี้มาดูในส่วนของ YouTube ความละเอียดสูงสุดที่สามารถดูได้ หนึ่งพันแปดสิบ พี หกสิบ frame rate หน้าจอแสดงผลสีสวยนะ ทุกคนลองดูนะ ดูสิ หนึ่งพันแปดสิบ พี หกสิบ frame rate นี่ลื่นๆ มาที่ Netflix คุณสมบัติทางเทคนิคของการเล่นค่า วาย วาย แอล สาม ความละเอียดสูงสุดในการเล่นจะได้ภาพแบบ เอช ดี
ตัวหมวกฟาง มาที่ดาดฟ้าเรือเพื่อทำพิธีออกเรือ องไหเอ๋อเจ้าปล่อยพวกตาสีตาสาหน้าร้อนนี่ได้แล้ว
แต่ช่วงนี้ของปีเด็กๆกำลัง
อย่าทำพังนะฉันเอาไว้เป่าทัวใจเย็นนะขอเป่ากระหม่อมนิดเดียว
โดนอยู่แล้วแกยิงได้ ได้
ท่านลุง ช่วยข้าด้วยเจ้าค่ะ
เอาหมดลง
ท่านลุง
นักทำอะไรเขานะ
สำหรับ Disney Plus สามารถดูได้ที่ Full เอช ดี สูงสุด หนึ่งพันแปดสิบ พี
คุณทำได้ไงเนี่ย
เพราะเป็นแร่ธาตุน่ะลองดูนี่นะ แอเรียลเจียนเจ้าชายยัง
ไม่ไม่ใช่เจียนจูบเจ้าสมองนกมันแย่กว่าที่คิด
พี่สวยจริง โอเค มาเอาให้เป๊ะ มาไว้ตรงครึ่งเมตรแล้วก็กลับไปตรงกลางนะ
รอยยิ้มที่ใครๆก็คุ้นเคย เบื่อจะพูดอีกพูดอีกพูดอีกเรื่องเดิมไม่คุยมันซ้ำละอย่ามาย้ำไม่ย้ำไม่ย้ำเจ็บที่ยังอยู่ อยู่กับความรักดีทั้งที่เป็นแค่เพื่อนกัน หยุดไว้แค่นี้หยุด
ในส่วนของเรื่องเสียงผมว่าโอเคเลยนะ ไม่ได้ขี้เหร่นะครับ เสียงดีอยู่นะ ผมว่าเกินราคาค่าตัว สามพันสี่ร้อยเก้าสิบเก้า บาทอีกนะครับ มาดูคะแนน AnTuTu ของรุ่นนี้นะครับ ที่ผม test มาจะอยู่ใน rate หนึ่งแสนสามหมื่น นะ คะแนน ซี พี ยู จี พี ยู เมม ยู เอ็กซ์ ตามนี้ แล้วก็มาดูในส่วนของ multi-touch นะครับ รุ่นนี้สามารถ touch พร้อมกันได้ สิบ จุด ทัชไม่เด้งนะ โอเค ทัชไม่เด้ง เดี๋ยวมาทดสอบในส่วนของการเล่นเกมกันต่อเลย มาที่เกม อาร์ โอ วี นะครับ เดี๋ยวผมจะตั้งค่าตามนี้เลยนะ จัดไป
An ally has been defeated. Dragon and Slayer have an ally has been defeated. You have defeated an enemy.
โอ้โห
You have defeated an enemy. Double kill. Enemy ultimate. Shut down. Triple kill.
โอ้โหโชคดีเลยเมื่อกี้ ทุบหัวแตก <laughs>
Tower.
An enemy has been defeated. An ally has been defeated. You have defeated an enemy. An enemy has been defeated. An ally has been
อ้าว ชนะซะงั้น แหมกำลังสนุกเลย ปรับแบบที่ผมแนะนำก็เล่นได้อยู่นะ เดี๋ยวมาทดสอบในส่วนของเกม พับ จี กันบ้างนะครับ มาที่เกม พับ จี ในส่วนของการตั้งค่ากราฟิกนี่จะตั้งไว้อยู่ที่ ดี แล้วก็ frame rate ปานกลาง รุ่นนี้จะไม่มีไจโรสโคปนะครับ ไม่สามารถเปิดได้นะ ตอนนี้เล่นมาประมาณเกือบครึ่งชั่วโมง เครื่องนี่ไม่ร้อนเลยนะ <laughs> โอ้โห ไม่ร้อนเลยทุกคน ดูดิ เล่นกันได้ยาวๆเลยนะทุกคน เดี๋ยวมาดูในส่วนของการสแกนนิ้วกันบ้างนะครับ อ่า มาทดสอบกัน ติดเลยนะ ใช้ได้นะครับ เร็วอยู่นะทุกคน เดี๋ยวผมจะลองแบบว่าแตะแล้วปล่อยนะ แตะปล่อย ได้อยู่ แตะปล่อย <laughs> ได้นะทุกคน เดี๋ยวมาดูการสแกนใบหน้ากันบ้าง ไบโอเมตริกและรหัสผ่าน โอเค สแกนแล้วนะครับ แล้วก็อย่าลืมตั้งตรงนี้นะ การปลดล็อกโดยตรง อันนี้ผมยังไม่เอาใบหน้าเข้า ก็จะเป็นแบบนี้ เดี๋ยวจะลองเอาหน้าเข้าดูนะ โอ้ ติดเลย อ่า ใช้ได้อยู่นะ มี delay นิดหน่อยนะครับ delay ประมาณหนึ่งวิ โอเค ใช้ได้ ในส่วนของการสแกนใบหน้า การสแกนนิ้วทำได้ดีแล้วก็ทำได้เร็วด้วยนะครับ คราวนี้มาดูในส่วนของเรื่องกล้อง สำหรับการถ่ายวิดีโอจะสามารถถ่ายได้ที่ความละเอียด หนึ่งพันแปดสิบ พี ในส่วนของ frame rate เราตั้งไม่ได้นะครับ จะมีให้เลือกเฉพาะ สามสิบ frame rate ชัตเตอร์แบบลอย ก็คือปุ่มนี้ เห็นไหม ปุ่มขาวๆนี้ กดปุ๊บ ก็จะเป็นชัตเตอร์ ประมาณว่าถ้าเราถือแบบนี้ไง ก็จะกดเร็วหรือว่าอย่างนี้ แล้วแต่จะเล่นก็แล้วกัน เอาเป็นว่าเดี๋ยวมาดูภาพที่ผมไปทดสอบมานะครับว่า Honor X ห้า Plus ตัวนี้ทำอะไรได้บ้าง มาดูที่วิดีโอของกล้องหน้า ผมถ่ายที่ความละเอียด หนึ่งพันแปดสิบ พี สามสิบ frame rate และเปิดโหมดใบหน้าสวย ในส่วนของโหมดใบหน้าสวยเนี่ยจะเปิดได้อยู่ที่ สิบ ระดับ ตอนนี้เปิดระดับที่ ห้า นะครับ เป็นไงบ้าง ระดับที่ ห้า ก็โอเคแล้วนะ แล้วในส่วนของเรื่องไมค์เสียงไมค์ของเขานี่ผมชอบเลย เสียงไมค์ดีนะครับ มือถือ สามพัน กว่าบาทนะ <laughs> มือถือ สามพัน กว่าบาท มีไมค์ตัดเสียงด้วย แล้วก็เวลาที่เราถ่ายวิดีโอ เวลาที่เราพูดนะ เสียงไมค์ชัดเลยนะครับ อันนี้คือระยะหนึ่งแขน นี่ไม่ได้ติดไมค์เสริมอะไรเลยนะ ปกติเลยนะ ดูสิ ดูเสียงที่ได้นะครับ เฮ้ย ไม่ธรรมดานะรุ่นนี้นะ จริงๆผมว่าสู้แบรนด์อื่นที่ใช้กล้องหน้า แปด ล้านได้เลยนะ เพราะว่ากล้องหน้า แปด ล้านเนี่ย ผมว่าอันนี้ซอฟต์แวร์ของ Honor เขาทำมาดีนะ จริงๆถ้าบอกว่ากล้องหน้า แปด ล้านนี่ผมก็เชื่อ เวลาที่เราถ่ายรูปเราสามารถเปิดโหมดหน้าสวยพร้อมกับโหมด bokeh ได้ด้วย ซึ่งอย่างที่บอกอ่ะ แบรนด์อื่นนี่อาจจะทำพร้อมกันแบบนี้ไม่ได้นะ ถ้าเป็นแบรนด์อื่นเราต้องเลือกนะครับว่าเราจะถ่ายรูปหน้าสวย หรือจะถ่ายรูปโหมด bokeh ถ้าเปิดโหมด bokeh หน้าก็จะไม่สวยหน้าก็จะไม่เนียน ในส่วนของ Honor X ห้า Plus แล้วก็ Honor X หก เอ เนี่ยสามารถทำได้เหมือนกัน เพราะว่าทั้งสองรุ่นนี้กล้องหน้ากล้องหลังใช้ตัวเดียวกัน เอางี้ง่ายๆ ถ้าเราจะซื้อมาเป็นรุ่นเริ่มต้นนะ ให้ ผู้หลักผู้ใหญ่ใช้อะไรนี้โดยที่ไม่ได้เน้นเล่นเกม ถือว่าตัวนี้ก็เป็นทางเลือกอีกตัวหนึ่งที่ดูน่าสนใจนะครับ ในส่วนของโหมด Beauty สามารถปรับได้ถึง สิบ ระดับ แล้วก็การเกลี่ยหน้าทำหน้าเนียน เขาทำมาได้ดีเหมือนกันนะ หน้าดูไม่หลอกจนเกินไปนะครับ อันนี้ขึ้นอยู่กับว่าคุณจะปรับความ Beauty เนี่ยกี่ระดับ ถ้าปรับเยอะมันก็อาจจะดูหลอกไปประมาณนี้ ในส่วนของการตัดขอบนี่ผมถือว่าใช้ได้เลยนะ จากที่ทดสอบมา การตัดขอบเขาทำได้ดีนะครับ เอ ไอ ค่อนข้างที่จะฉลาดด้วย ในส่วนของพื้นหลังที่มีวัตถุอะไรเยอะๆ ก็สามารถตัดขอบได้ ถือว่าอันนี้ทำได้ดีเลยนะ วิดีโอของกล้องหลังจะสามารถถ่ายได้ที่ความละเอียด หนึ่งพันแปดสิบ พี สามสิบ frame rate ภาพที่ได้มาก็จะแบบนี้เลยนะทุกคน ในส่วนของเสียงที่ทุกคนได้ยินอยู่ตอนนี้คือเสียงจากไมค์ของตัวเครื่องเลยนะครับ โดยที่ผมไม่ได้เปิดอุปกรณ์อะไรเลยนะ ไมค์ของตัวมือถือเพียวๆเลยนะครับ บรรยากาศยามเช้านะทุกคน ตอนนี้แปดโมงหน่อยๆ โอ้โห ฝนเริ่มตกแพรมๆนะครับ บรรยากาศใช้ได้เลยไหม ถ้าใครไม่ได้ใช้งานในส่วนของการเล่นเกม หรือว่าไม่ได้มีข้อมูลที่ต้องการเก็บเยอะๆ ไม่ได้ลงแอปเยอะๆ รุ่นนี้ก็เป็นอีกหนึ่งตัวเลือกที่ดูน่าสนใจนะครับ กับราคาเปิดตัวอยู่ที่ สามพันสี่ร้อยเก้าสิบเก้า บาท เอาเป็นว่าถ้าใครสนใจสินค้า เดี๋ยวผมจะทิ้งลิงก์ปักหมุดไว้ที่คอมเมนต์แรกให้ ก็ลองกดเข้าไปดูได้นะครับ กดเข้าไปดูได้เลยนะ ตัวนี้ สามพันสี่ร้อยเก้าสิบเก้า บาท โอ้โห